กราบสวัสดีครับ มาอยู่กับบัดดี้รองสามนะครับ วันนี้ถึงเวลาของตัวละครพิเศษนะครับ น้องยูเรนัสนะครับ อื้อหือเคลียร์มาได้ตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ วันนี้ก็จะได้มาจับนางสักทีนะ นี่ไง โอ้ตัวโคตรจ้าบโคตรเท่ เหมือนใส่ชุดในธีมอวกาศยังไงก็ไม่รู้นะ อยู่ไหนวะ นี่เลื่อนไปก่อน เลือกชุดสี่เหลี่ยม เห็นเขาว่าโหดที่สุดในเกมนะตัวนี้แล้วก็เก่งมากๆด้วย ทั้งความไวทั้งแปลงร่าง ตัวก็ใหญ่อีก โอ้โห เจอกับเฉินรองครับ stage แรก จะขนามือเราไหมโอ้โห ตัวโคตรเท่ครับ หูอย่างไวด้วย ดูดูหูอย่างไว จับใส่ท่าก่อนไปอย่าง ช็อต ฟิงเตะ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 ไปปังโอ้โหแรงจัดเลยนะครับ ล่วงมาล่างอะ อะไรแค่นี้เองเหรอช็อตโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโคตรโหดโคตรอันตรายอื้อ อื้อหือหายตัวได้ด้วย นี่โอ้โห โอ้โหโคตรแรง อือหือแปลงร่างพุ่งเข้าไปโอ้โห โคตรตึงผมบอกเลยตัวผมเนี่ย สุดจัดครับน้องยูเรนัสอื้อหือ เจอกับบูซูซิม่านะครับ stage สอง มันต้องอย่างงี้สิลูก สมมติเป็นตัวพิเศษของเกมนะ ถูกไม่เงื่อนอย่างไวอะ <laughs> ไม่โอ้โหหายตัว แต่ช่วงล่างนะครับโอ้โห ตึกตักตุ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 กอือหืออือหือสไลด์ล่าง โอ้โหถีบไปล่าง พระพัว ปิงโอ้โหโหดจัด อือหือ อันติไปทีครับหยิบมากอดพัวเข้าไปที่เอวโอ้โหบีบ โอ้โห เละเป็นคดีเลยครับบูซูซิบ้า <laughs> เจอกับบาคูดิวนะครับอือหือ ตัวไม่โคตรโหดผมบอกเลย โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรตึง จับใส่ท่า ไม่โหช็อต แค่นี้ก็แรงแล้วอ่ะ ไม่หายตัวมาด้านหลังอีกโอ้โหโกงจัดครับ ผมไปเล่นโหมดฝึกมากันนะ นิดหน่อย ไม่ได้ฝึกอะไรขนาดนั้นหรอกตัวมันเก่งอยู่แล้วอืมหายตัว ปัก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 เตะช่วงล่างปักปักโอ้โหโคตรโหด อือโอ้โห อือหือโคตรหนัก ตีนอย่างรัวครับแรงด้วย อือหือ สุดยอดจริงๆแม่งโคตรโหดตัวเนี่ย เจอกับรองนะครับอือหือไม่ขนามือผมบอกเลยถ้ามันเก่งแบบเนี้ยอือ หายตัว เตะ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 ซอยเท้าเตะอย่างไวครับ เออไปล่างก็ไง จะสู้ฉันไม่ได้หรอกอืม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 นี่นี่นี่ จ่อย่อย่อซอยเท้าปังงัดล่างงัดบนงัดล่างงัดบนผัวผัว เตะอย่างไวครับ อืมไปล่างก่อนอำมหิต อีสายฟ้าช็อตสกัดกั้นโอ้โห จับไม่โดนอันติ จับไม่โดนโอ้โห หมุนตัวเข้าไปทีนึงโอ้โห โคตรเถื่อนโคตรอำมหิตอือหือเจอกระตุนเหล็กแล้วนะครับ โอ้ผมว่าไหวชิวตัวเนี้ยแม่งโคตรโหดอะ เป็นตัวละครที่โคตรโกงจริงๆ หลายๆคนอาจจะชอบนะผมว่ามันมันโกงไปหน่อย <laughs> ดูดิเตะปั้งปั้งงัดขางัดล่าง อื้อฟิงฟิงฟิง ฟิงอื้อหือโดนสกัดก่อนนะ นี่นี่ไงเร็วอย่างบาคูริวจะทำอะไรเราได้นี่ไง โคริวเหรออื้อเตะอื้องัดล่าง แปลงร่าง นี่จับบีบ กระชากต่อยต่อยต่อยอื้อหือ โคตรเถื่อน <laughs> นี่มันตัวอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหเจอกับชีน่า stage หกนะครับ ผมบอกเลยไหวชิวจัดตัวเนี้ย ชีน่าช็อตไปทีนึงวิ่งวิ่งวิ่ง หายตัวเหยียบ เตะเสยเตะล่างเตะบนเตะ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 ต่อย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  วิ่งวิ่งวิ่งนี่หูโคตรตึงอะ <laughs> อันตีสองมันไม่ได้โชยนะ นี่นะ แปลงร่างฮือ อันตีสองเหวี่ยงขึ้นไป พัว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 โอ้โห โอ้โหแม่งโคตรตึง <laughs> ยังรำไม่เสร็จแม่งก็ล่วงไปแล้วอือ stage เจ็ดนางแมวครับโอ้โหเหยื่อรายต่อไป มันเป็นเหยื่อของพี่ซะดีๆไอ้น้องแมว ดูเดินอย่างไวจับใส่ท่า ช็อตต่อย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 เตะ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 ปั๊บปั๊บงัดขึ้นงัดล่างอะไร ชึบหูถอยมาอย่างไวอะ การเคลื่อนไหวนี่มันโอ้โหช็อตอีกปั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 กเตะปั้งเข้าไปทีโอ้โห เอ้ยอือหือโดนเบรก วิ่ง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 นี่นี่ วิ่งวิ่งวิ่ง แปลงร่างออกมาฮิตโอ้โหพร้อมกันอีกแต่กูอันตีสอง จบไปซะอีหนูโอ้โห ลำยับผมบอกเลยแม่งโคตรโหด โคตรโหดโคตรอันตราย เจอกับกาโดนะครับ ถึงกาโดจะหมัดหนักแค่ไหนผมบอกเลยเจอกับอีนี่เข้าไป แตก นั่งก่อนครับชึบ ว่าไงจะกาโดช็อตไปทีนึงไปต่อยต่อยต่อย อะไรเลื่อนออกมายังออกมาอย่างง่ายอ่ะ ชับชับชับเชะชับโชะปั้งนี่นี่เคาะหัวไปที อืม นี่นี่นี่เบรกเบรก อะไรสามหมัดเหรอไม่มีประโยชน์หันมาข้างหลัง วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ย นี่ไงแปลงร่างแบบอำมหิต วัวโดนกัด โอ้ยสไลด์นี่ไง ฟิงฟิงฟิงงัดขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟิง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 เออท่าสองไม่ทีพัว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 หูแรงจัดปุ้งเรียบร้อยครับ แม้แต่การ์ดโดก็ ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ โหดจัดจริงๆ แล้วก็มาเจอบอสของเกมนี้อือหือ ไอตัวเนี้ยแหละ <laughs> ที่จะทำเราได้ <laughs> แต่ก็ไม่กลัวหรอก อืมเพราะเราจับใส่ท่าก่อนทุกรอบนี่ช็อตไปที นี่นะแยงข้างชับต่อยเตะนี่โอ้โหครึ่งหลอด ชาร์ปหายตัว เฮ้ยใจเย็นอืม โอ้ย มีแค่นี้เองเหรออุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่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 แยงอ่ะนี่กูก็โหดเหมือนกัน แปลงร่างแบบอำมหิต วิ่งวิ่งวิ่ง นี่นี่นี่ ท่าสองไม่กินโอ้ยเออ งัดนี่จ้วงงัดจ้วง โคตรโหด โอ้ย นี่ไงลุกขึ้นมาอย่างเสยสง่า <laughs> โอ้โหแล้วใครจะมาต่อต้านเขาได้ ไม่โหดขนาดนี้ เจอกับตัวเดียวกันนะครับยูเรนัส ตัวพิเศษปะทะตัวพิเศษ มาใครจะเป็นตัวจริงตัวปลอมแค่ชุดมึงก็ไม่ใช่แล้วสีส้ม <laughs> สีส้มอย่างมึงอ่ะนี่ ต่อยต่อยเตะเตะ ชับ เฮ้ยเอ้ยใจเย็นอืมออกท่าเหมือนกัน ชึบชับอืม <laughs> นี่นี่วิ่งวิ่ง โอ้มันหมุนแรงต้องแปลงร่างก่อนนะ เอ้ากดสี่เหลี่ยมว่าแม่งกลับร่างเดิมเลยเหรอนี่เตะไปทีนึง ซวยแล้ว โอ้เหมือนจะออกท่าผิดนะผม แต่ก็เล่นได้อยู่วิ่งวิ่งวิ่ง นี่ไงนี่นี่เป็นระยะห่างไว้ เตะเตะเตะนี่นี่เตะทีเตะซ้ำ <laughs> ปักปักพัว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 แยงร่างเรียบร้อยครับ แม้แต่น้องยูเรนัสก็หยุดผมไม่ได้ครับ เป็นตัวละครที่โคตรโหดโคตรอันตรายจริงๆครับ มันโคตรโหดโคตรเก่งโคตรสุดผมบอกเลย จบเลยครับโอ้โหฉากจบขึ้นมาครับดีดนิ้วแปะอือหือ โคตรตึงอ่ะตัวละครตัวนี้นะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าไงคิดว่าไงบ้าง แม่งเก่งสุดในเกมครับผมบอกเลยกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย คือแค่เตะบนเตะล่างแบบว่าเล่นก็เดาทางมันยากนะแล้วมีท่าครบเครื่องที่หายตัวไปด้านหลังมีความเร็วที่สมบูรณ์แบบ มีอันตีสองที่แรงมากครับแล้วตอนเป็นวัวนี่โคตรโหดเลยนะมันไม่ใช่วัวหรอกมันเป็นตัวอะไรสักอย่างเนี่ย คือพอแปลงร่างก็แม่งโคตรโหดเลย หมัดหนักกว่าพวกสมิงธรรมดาทั่วไปนะที่ผมเห็นนะหลายเท่าตัวเลย <laughs> แค่ร่างคนแม่งก็เถื่อนจัดแล้วอะ โอ้โห สุดเกินคำบรรยายครับสาวน้อยคนนี้ โอเคนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคนครับ